ทำมาก็คิดคิดอยู่ว่ามันมันจะได้ผลหรือเปล่า มันจะได้กำไรมีแต่จะจนไปจนไปเรื่อยๆก็เลยมีโครงการหนึ่งมาที่โครงการที่ทำปลอดข้าวปลอดสารพิษ มาทำจากสามเก้า ทำนาอินทรีย์พูดง่ายๆทำนาอินทรีย์ ที่ยโสธร ก็ พอทำนาอินทรีย์นี่ เราก็ต้องวางแผน วางแผนเรื่องเรื่องน้ำสองสามปีแรกก็ได้จดบันทึกเรื่องฝนตกแต่ละวันแต่ละวัน ในรอบปี
จดทั้งปีเลยเหรอคะ
จด
ทุกวัน
จดทุกทุกปีถ้าฝนตก
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าจะเป็นข้อมูลปีต่อไป เราจะได้วางแผนถูกว่าเราจะหว่านข้าว วันที่เท่าไหร่ ให้เหมาะสมกับ การที่ถ้าเราหว่านก่อนวัชพืชมันจะเกิดมากเพราะเราทำนาอินทรีย์ เราไม่ได้ใช้สารเคมีที่ฆ่าเป็นยาอะไรไม่มี บันทึก เราก็ จัดการสามปีแล้วปีที่สี่ปีที่ห้านี้มัน มันเริ่มได้ผล เพราะว่า ถ้าจะหว่านข้าวทุกปีนี่ก็ต้องมาถามบอกว่า พ่อพ่ออยากจะหว่านเมื่อไหร่มันที่เท่าไหร่ อ่า
แล้วมีเพื่อนบ้านมาถาม
อ่ามีเพื่อนบ้านมาถาม ถ้าถ้าหว่านเราคิดว่าวางแผนนี่มันถูกต้อง เรื่องฝนจะตกสมมติว่า มันเคยตกวันที่หนึ่งมิถุนา ไม่เร็วก็ไม่เร็วก็หลัง ไม่ก่อนก็หลัง สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง สี่สิบสามมันตกมาสี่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 ห้าเนี่ยมัน มันเลยไปเป็น สิบห้าวันเลยจากวันที่หนึ่ง ห้าสามห้า ห้า สี่ห้าสี่หกมันเลยไปอีกมันเลื่อน ภาวะโลกมันเลื่อน เราก็ตามไปเรื่อย เพราะว่าเวลาหว่านเวลาไอ้ หว่านกล้าหรือจะตกกล้านี่ โดยมากผมผมชอบทำนาดำไม่ไม่เคยใช้นาหว่านเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าดำแล้ว ฝนมันจะตกมา ดำได้เจ็ดวันแปดวันฝนจะลงมาพอดีเพราะว่าเราคาดว่ามันจะตก
อ๋อ
มีการคาดการณ์พยากรณ์อากาศล่วงหน้า
คาดการณ์นะคาดการณ์
อืม
แต่ก็ตามไปเรื่อยเลื่อนมาเลื่อนมาปีห้าห้าหนึ่งนี่แรงที่สุดเลย พอดีมีการจัดการน้ำ มา ปีนั้นได้ข้าวเย็นข้าวยี่สิบไร่นายี่สิบสามไร่ ได้ข้าวยี่สิบห้าตัน ปีแรงๆเพราะว่า
ก็ได้เยอะอยู่
มันลงตัวเพราะว่าถ้าน้ำมากก็ไม่ดีข้าว ข้าวทั้งหมด ถ้าถ้าปีผลดีก็ เลยหัวเข่า
อืม
ปีนั้นไม่ถึงหัวเข่าประมาณยี่สิบเซนทั้งหมดทั้งนาเพราะว่าเราใช้เรื่องการจัดการน้ำ ปีนั้นน้ำน้ำไม่ดีแต่ข้าวดี ผืนนาข้างเคียงได้ห้ากระสอบหกกระสอบ
โอ้
อ่า
เราได้ตั้งยี่สิบห้ายี่สิบห้าตัน
ครับ
อันนี้คือผลจากการที่พ่อคำนวณดูระยะเวลาการปลูกนะคะอืมแล้วก็เรื่องการจัดการน้ำพ่อจัดการน้ำแบบไหนแล้วก็ตอนนี้เป็นยังไงคะ
ครับ ก็ก็บางบางทีการจัดการน้ำเราจะใช้แต่น้ำมันมันก็ เราลดต้นทุนแล้วก็ มีมีกังหันแล้วก็มีไฟฟ้าด้วย แต่เราใช้ ถ้าเป็นไฟฟ้าเราจะใช้แต่ ยามจำเป็น ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ใช้เราจะใช้กังหัน
ก็คือพ่อได้ประดิษฐ์กังหันลมขึ้นมาสำหรับใช้ในการสูบน้ำ
ครับ ครับ
สูบน้ำมาเก็บกักไว้
อ่า
นะคะ โห ทำกังหันนะคะกังหันลมนะคะ
อ่า
ค่ะ
อ่ากังหันลม
หลายคนก็ คิดว่ามันดูยากแล้วก็ไกลตัวนะคะ
ครับ
ยโสธรทำได้เหรอ
เออยโสธรจะ
อ่า
ครับ
ทำได้เหรอเขาก็ไปทำชายทะเลริมทะเล
ค่ะ
ครับ
กันไม่ใช่เหรอนะคะ
อ่า
ครับ
ค่ะแล้วพ่อ คิดยังไงถึง สนใจแล้วก็ทำกังหันลมที่จะมาสูบน้ำไว้ในไร่นาค่ะ
ก็เราจะลดต้นทุนนะลดต้นทุนเพราะว่าการขุดบ่อหรือเราจะเจาะบาดาลแล้วก็ไม่ต้องขุดอยู่ที่เดียวเราขยายตามไรนาเราไปเรื่อย เพราะอยู่ตรงนี้ก็ใช้ตัวนั้นมาอีกตัวหนึ่งก็ใช้ตัวนี้นะ มันจะง่ายดีแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ยาว เอาเป็นที่เป็นที่ไปเลย
อ๋อ ก็คืออาจจะมีอยากมีบ่อตรงไหนอยาก
อ่า
ครับ
สูบน้ำตรงไหนเราไปติดกังหันตรงนั้นเลย
อ่า อ่า
นะคะ แล้วมันทำยากจริงไหมคะกังหันลม
ไม่หรอกไม่หรอกแต่แต่แรกก็สองสามปีถึงได้ผล
อ๋อ
ก็คือมีการทดลอง
ทดลองครับมี
ใช่
ลองผิดลองถูก
การทดลองอยู่สองปีอ่าสองปี
ค่ะแต่ว่าพ่อเอี่ยมก็ไม่ได้เป็นคนเดียวที่
ครับ
ทดลองนะคะ
ครับ
ที่ ทำอยู่ตรงนี้เนี่ยมีเป็นกลุ่มนะคะ เรียกว่า
ค่ะ
ครับ
กลุ่มเกษตรกร
ทำนาบากเรือ
ทำนาบากเรือ
อ่า
นะคะ แล้วก็มีกลุ่มเรียกว่าพ่อๆหลายๆคนนะคะที่มาร่วมกันคิดค้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ประดิษฐ์กังหันลม
ครับ ครับ
มีหลายรูปแบบไหมคะพ่อ
ก็แล้วแต่ใครจะคิดได้
อืม
ไม่ไม่ตายตัวใครชอบยังไงก็ทำไปอ่าแต่การการเอาน้ำขึ้นมามันก็เหมือนกัน อ่า แต่รูปแบบคนละรูปแบบ อ่า
ก็คือเราเรารู้หลักการของการที่จะดึงน้ำขึ้นมาใช้
อ่าเรารู้หลักการอ่าอืม
จากนั้นก็ไปลองประยุกต์ใช้กังหันลม
อืม ครับ
ในแต่ละรูปแบบที่พ่อแต่ละคนลองคิดมา
ครับ
อืมแล้วของพ่อเอี่ยมนี่เป็นกังหันลมแบบไหนคะ
ก็แบบ แบบ แนวนอน
ค่ะ
แนวนอนแล้วก็หมุนรอบครั้งแรกก็ทำไม่ได้ เอาหมุนรอบตัวมัน มันจะกว้างไป คิดว่าจะเอาลงมาตรงกลางไม่ได้มันก็ทำ เหมือนกับรถยนต์เนี่ยทำ เป็นไอ้ ลูกขึ้นมาตรงกลางเลยมันจะหมุนไปรอบทีนี้ก็มันก็อยู่ตรงกลางเนี่ย อ่า
คือกังหันตัวแรกๆที่พ่อพ่อเอี่ยมทำอะค่ะ อาจจะหมุนได้แค่สองสองทาง
สอง รับลมได้แค่สองทาง
รับลมได้แค่สองทาง ทีนี้พ่อเอี่ยมก็ เอ๊ะ ทำยังไงดี ลมมันก็ <laughs> เราก็บังคับให้มันมาทางนั้นทางนี้ไม่ได้
ครับ
อืม
นะคะ อยากให้ได้หลายทิศทาง
ครับ
นะคะ พ่อก็เลยไปดูงานเพิ่มเติม
ครับ
นะคะ ไปดูที่งานที่ไหนแล้วก็มาปรับ ยังไงบ้างคะ
ก็ที่ ไอ เขาหลวงนะเขาหลวงที่หนึ่งแล้วก็ที่ เลย
อ๋อ ไปดูที่เลยมา
อ่าแล้วก็ อะไร เทศกิจในที่ผมไป
ค่ะ
อำเภอเทศกิจของ
อืม
ชัยภูมินะ
ค่ะ
ของคุณนาทีใช่ไหมคะ
หรือ
คุณนาที
เออของคุณนาที
ค่ะ
อ๋อ ได้ข่าวว่าอาจารย์นาที
ครับ
ตามมาถึงบ้านเลย <laughs> ไปเรียนด้วย
ครับผม
แล้วก็อาจารย์ก็ตามมาแลกเปลี่ยนแล้วก็มาเรียนรู้การทำด้วยนะคะ
ครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ อย่างบอกบอกแค่นี้ก็ ก็เป็นอาจารย์เหมือนกัน
อ่
อ่าก็ได้
ไปทำที่บ้านที่โน่น
านะลูกศิษย์กับอาจารย์มาเจอกัน
อ่า แล้วก็ มาทำกังหันที่สุรินทร์เนี่ย อ่าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน
อื
อ๋อ
อ่า
ม ค่ะตอนนี้ของ
ค่ะ
อ่า
บ้านพ่อเอี่ยมนะคะ ก็ได้ เอ่อ เป็นบ่อแก๊สชีวภาพนะคะ ก็เป็นลูกศิษย์นะคะของ
ครับ